สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงวรรณิสาอิทธิธเนศ เภสัชกรของโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนะคะ วันนี้จะมาแนะนำข้อมูลในเรื่องของยาที่ใช้ในการรักษาวัณโรคนะคะ การรับประทานยารักษาวัณโรคปอด มียากี่ชนิด และรับประทานนานแค่ไหน สำหรับผู้ป่วยวัณโรคปอดรายใหม่นะคะ โดยทั่วไปจะมีระยะเวลาในการรักษา 6 เดือน โดยในช่วง 2 เดือนแรกจะเป็นช่วงการรักษาระยะเข้มข้น ผู้ป่วยจะได้รับยา 4 รายการนะคะ และในระยะ 4 เดือนถัดมา เป็นช่วงการรักษาระยะต่อเนื่องค่ะ หากผู้ป่วยมีผลการรักษาและการตอบสนองต่อยาที่ดี แพทย์ก็จะลดยาลงเหลือ 2 รายการค่ะ เมื่อไหร่ที่สามารถหยุดการรับประทานยาได้ หากอาการดีขึ้น ผู้ป่วยสามารถหยุดยาเองได้ไหม การทานยาวัณโรคนะคะ อันนี้ต้องเน้นย้ำกันเลยนะคะว่าผู้ป่วยจะต้องทานยาอย่างต่อเนื่อง ทานสม่ำเสมอตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด และที่สำคัญก็คือห้ามหยุดยาเองอย่างเด็ดขาด ถึงแม้ว่าอาการจะดีขึ้นแล้วก็ตามนะคะ เนื่องจากร่างกายเนี่ยยังกำจัดเชื้อออกไปได้ไม่หมด การหยุดยาเองอาจจะทำให้การรักษาล้มเหลว และกลับมาเป็นซ้ำ หรืออาจมีการดื้อยาของเชื้อได้นะคะ ซึ่งถ้าหากเกิดเชื้อดื้อยาขึ้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้การรักษาต้องใช้สูตรยาที่ซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาที่นานขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นการให้ความร่วมมือในการทานยาของผู้ป่วยจึงมีความสำคัญมากต่อการรักษาค่ะ หากผู้ป่วยลืมรับประทานยารักษาวัณโรคจะต้องปฏิบัติอย่างไร หากลืมทานยานะคะ แนะนำให้ทานทันทีที่นึกขึ้นได้ แต่ถ้าหากนึกได้เมื่อใกล้กับเวลาการทานยามื้อถัดไป แนะนำให้ข้ามยามื้อนั้น และทานมื้อถัดไปตามปกติโดยไม่ต้องเพิ่มขนาดยาค่ะ ยารักษาวัณโรคมีผลข้างเคียงหลักๆอย่างไรบ้าง และแต่ละตัวมีผลข้างเคียงเฉพาะอย่างไรบ้าง ยาหลักที่ใช้ในการรักษาวัณโรคนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 รายการ ได้แก่ ไอโซไนอาซิด ไรแฟมพิซิน ไพราซินามาย แล้วก็อีแทมบูทอลนะคะ โดยยาทั้ง 4 ตัวนี้ก็มีผลข้างเคียงในเรื่องของคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องได้ นอกจากนี้ยาอาจจะทำให้เกิดอาการผื่นได้ด้วย โดยอาจจะเป็นผื่นที่มีอาการคันหรือไม่มีอาการคันร่วมด้วยก็ได้นะคะ ถ้าทานยาแล้วมีผื่นขึ้น แนะนำให้รีบกลับไปพบแพทย์ค่ะ และยาแต่ละตัวก็จะมีผลข้างเคียงในด้านอื่นๆ และข้อควรระวังการใช้ยาต่างๆ ดังนี้ค่ะ ไอโซไนอาซิด ขณะใช้ยาอาจมีอาการรู้สึกเสียวแปลบ เจ็บเหมือนถูกหนามตำ ชาบริเวณปลายมือหรือปลายเท้า แพทย์อาจพิจารณาจ่ายวิตามิน B6 เพื่อป้องกันหรือรักษาภาวะดังกล่าว ไรแฟมพิซิน ระหว่างทานยาอาจทำให้สารคัดหลั่ง เช่น ปัสสาวะ อุจจาระ น้ำลาย น้ำตา หรือเหงื่อ เปลี่ยนเป็นสีส้มแดงได้ รวมถึงยาสามารถเปลี่ยนสีคอนแทคเลนส์ให้เป็นสีส้มแดงได้อย่างถาวรด้วย ระหว่างทานยาแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ ยาอาจทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ เกิดภาวะคล้ายไข้หวัดใหญ่ ปวดแสบที่ลิ้นปี่ เป็นตะคริวที่ท้อง และท้องเสียได้ ยาไรแฟมพิซินสามารถเกิดอันตรกิริยากับยาได้หลายชนิด ดังนั้นควรแจ้งให้แพทย์ทราบก่อนว่ามีการใช้ยาอะไรอยู่บ้าง เพื่อแพทย์จะได้พิจารณาปรับขนาดหรือหยุดยาอื่นก่อนใช้ยานี้ค่ะ นอกจากนี้ยาสามารถลดประสิทธิภาพของยาเม็ดคุมกำเนิดได้ หากมีการใช้ยาคุมกำเนิดอยู่แนะนำให้แจ้งแพทย์หรือเภสัชกรทราบ เพื่อเลี่ยงไปใช้การคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นแทนค่ะ ไพราซินาไมด์ การทานยาอาจจะทำให้เกิดอาการรู้สึกไม่สบายตัว ปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ ผู้ป่วยที่เป็นโรคตับ ไต เกาต์ เบาหวาน ควรแจ้งแพทย์ก่อนที่แพทย์จะสั่งจ่ายยาไพราซินาไมด์ค่ะ อีแทมบูทอล การทานยาอาจจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ มึนงง การมองเห็นผิดปกติ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไต เกาต์ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับตา ควรแจ้งให้แพทย์ทราบก่อนที่แพทย์จะสั่งจ่ายยานี้ค่ะ หากทานยาแล้วมีอาการข้างเคียงอะไรเกิดขึ้น แนะนำให้แจ้งให้แพทย์ทราบนะคะ เพื่อที่แพทย์จะได้จัดการอาการข้างเคียงนั้นๆให้อย่างเหมาะสมค่ะ นอกจากนี้ยารักษาวัณโรคยังมีโอกาสทำให้เกิดภาวะตับอักเสบได้ ดังนั้นระหว่างการทานยาแนะนำให้หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือการทานยาอื่นๆที่ไม่จำเป็นนะคะ เพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะตับอักเสบจากยาค่ะ อาการข้างเคียงเรื่องคลื่นไส้อาเจียนที่พบบ่อย จะสามารถแก้ไขหรือบรรเทาเบื้องต้นได้อย่างไรบ้าง สำหรับผลข้างเคียงเรื่องคลื่นไส้อาเจียนปวดท้อง เราสามารถลดอาการได้โดยการรับประทานยาในช่วงก่อนนอนนะคะ แนะนำให้กลืนยาช้าๆและจิบน้ำตามเล็กน้อย แต่ถ้าหากยังมีอาการมากหรืออาการแย่ลง เช่น มีอาเจียนพุ่งหรือมีเลือดออกร่วมด้วย อันนี้แนะนำให้รีบกลับมาพบแพทย์ค่ะ อาการอะไรที่เป็นอาการรุนแรงจากการใช้ยา แล้วผู้ป่วยควรรีบกลับมาพบแพทย์ ไอโซไนอาซิด อาการตัวเหลือง ตาเหลือง ปัสสาวะมีสีดำหรือสีเหลืองอำพัน ปวดท้องรุนแรง คลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลีย การมองเห็นผิดปกติ ปวดตา หรือมีไข้ ไรแฟมพิซิน เกิดลมพิษ มีแผลที่ผิวหนังหรือในปาก มีไข้ ตัวเหลือง ตาเหลือง ไพราซินาไมด์ อาการปวดหรือบวมที่ข้อ มีผื่นที่ผิวหนัง ตัวเหลือง ตาเหลือง มีไข้หรือหนาวสั่น ปัสสาวะสีดำ อีแทมบูทอล อาการมองเห็นภาพไม่ชัด ความสามารถในการมองเห็นสีเขียวหรือสีแดงเปลี่ยนไป ปวดตา ผื่นคัน บวมบริเวณใบหน้า ริมฝีปาก และลำคอ หายใจมีเสียงหวีดหรือหายใจลำบาก ปวดหรือปวดเสียวที่มือหรือเท้า ปวดข้อ ยารักษาวัณโรคมีข้อแนะนำและข้อควรระวังในการเก็บรักษายาอย่างไร การเก็บยานะคะ แนะนำให้เก็บในที่พ้นจากแสงแดด ความร้อน ความชื้น และควรเก็บให้พ้นจากมือเด็กด้วยนะคะ ตัวยาที่บรรจุอยู่ในแผงอยู่แล้ว ไม่แนะนำให้แกะเม็ดยาออกจากแผงล่วงหน้า หากต้องการแบ่งเป็นมื้อ แนะนำให้ตัดแผงยาตามจำนวนที่ต้องการแบ่ง โดยเฉพาะตัวยา อีแทมบูทอลนะคะ ยาตัวนี้จะดูดความชื้นได้ง่ายค่ะ หากมีการแกะเม็ดยาออกจากแผงก่อนใช้เป็นเวลานาน ก็จะทำให้ยาชื้นและส่งผลต่อประสิทธิภาพของยาได้ค่ะ หากมีข้อสงสัยเรื่องยาเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ข้อมูลยา โทร 02-419-2222 ทุกวันเวลา 8 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ